ข่าวดีบัตรคนจนเฮกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เงินเข้าสามารถกดเป็นเงินสดใช้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะพบกับแม่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะบุ๋มก็มาแจ้งข่าวดีนะคะ ให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ถือบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ใครถือบัตรคนจนบ้างคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะ ก่อนไปรับชมก็อยากขอกำลังใจนะคะโดยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวสาร และถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน หกสี่ นะคะ เป็นวันที่ทางรัฐบาลนะคะ กระทรวงการคลังได้ทำการโอนเงินเข้าให้กับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ คนละ สองร้อย บาทค่ะ จากเดิมนะคะจะได้เบี้ยยังชีพความพิการเดือนละ แปดร้อย บาทโอนเข้าบัญชีนะคะ และในทุก ยี่สิบสอง ของทุกเดือนนะคะ ทางรัฐบาลก็จะโอนเข้าให้อีก สองร้อย บาท ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนค่ะ และทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ คนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็มีความพิการนั้นจะต้องถือบัตรคนพิการด้วยนะคะ ถึงจะมีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือตรงนี้นะคะ และข่าวดีล่าสุดนะคะ เมื่อวานนี้ ยี่สิบเอ็ด กันยายน หกสี่ นะคะ ทางครม.นะคะ ก็ได้มีการเห็นชอบแล้วนะคะ ให้เพิ่มวงเงินช่วยเหลือผู้พิการนะคะ เข้าอีกคนละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ในบัตรคนจนแล้วก็เป็นคนพิการมีบัตรคนพิการด้วยนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้พิการทุกๆท่านเลยนะคะ จะได้รับความช่วยเหลือจากทางรัฐบาลเพิ่มเติมนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ บุ๋มก็มาแจ้งข่าวดีให้กับพ่อแม่พี่น้องเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครเพิ่งเข้ามาดูคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้รับการแจ้งเตือนรับชมคลิปฟรีๆได้ในทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ